สวัสดีครับ วันนี้เรามาทัวร์จินโชไลน์อยู่ที่บ้านเซียนใหญ่นะครับผม
ตอนนี้ มันแหงบ่มี
บ้านเซียนใหญ่
แมงกินูน
บ้านเซียนใหญ่
กินใบไม้บ่
อืม
ก็คือ เซียนกั้ง แห่งหมู่บ้านน้องหล่มครับผมลูกศิษย์หลวงปู่หมุนโดยตรงครับผม
ลูกศิษย์หลวงปู่หมุน ดูแค่ไหมผมก็รู้แล้วบอกว่า
ดูแค่ไหมพรมเนี่ยครับผมดูแค่การแต่งตัวไหมพรม อันนี้ก็
อันนี้บุเกียวนี่บุเกียว
อันนี้มันก็คล้ายๆกันแหละครับผมบ้านหนองหล่มเหมือนกันครับผม เปิดดูได้ครับผม YouTube ครับผมนี่วันนี้เรา เดี๋ยวผมจะ
เอ๊ะแปลกว่ะ
เด่นเด็กเดินนะครับผมทัวร์โชว์ไลน์
ใหญ่ค่ะ
แต่ก่อนนั่น
เราจะมากินดิบโชว์
แต่ก่อนก่อนหน้านั้น
เปิดพิสดาร
กูบ่ได้ถ่ายรูปอัน ลงอันเฟซ
มาลองกินเปิดพิสดารนะ
ที่นี่ลงไปบ้านของปีใหม่นะ อันไปถ่ายอยู่วัดหลวงปู่หมุน มีคนมาขอให้หมู่มาเรื่อยๆเด้ ถ้าบ่ค่อยตู้เปิดตู้นะใช่ไหม
ไม่
เฮ้ยเพิ่งล้มเจ้า
มัน เห็นเฮามีพระ
ผมอ่ะ
เขาเห็น
เฮาเห็น
เอาเอง
แล้วเห็น
ลูกศิษย์
พี่เซนเจ้าตลอด
เขาในรูปเนี่ย
เพิ่งเอาลง
มันต้องสายพระไง
เออ
แล้วเฮา
อ่ะ
เฮ้ยมันกิน
เรียนสายพระอยู่แล้วไง
ดูหน่อย
แต่ก่อนกูเรียกกูนั่นที่เราเรียนสายพระมั้ง
อะไรวะเด่น
เสียงผมไอ้สาแก้วนะ
นี่กู มีกูบ่ชอบเรื่องพระ
มึงก็ไม่รู้พระ
เลยออกมาเลยแต่ก่อนเขามาเต็มเลยพวกเรียนพระ
เดี๋ยวเราจะมาโชว์เปิด
เออ
พิสดาร
เขามาหากูแบบ
เออ
โอ้โหแบบกายกันเลย
ไม่เปิดเท่าไหร่หรอกมั้งมันก็เนื้อมันก็ปกตินะ ล้างนิดหน่อยล้างนิดหน่อย ล้างนิดหน่อย
ปิดสีแดง
เป็นยังกินหอยเด็กหน่อยใช่ไหม ไม่กินบ่
อืม
ไม่หิวนอนนอนซื้อน้ำเลยเห็นยัง
มานี่มานี่มา
สุดยอด
โอเค
เดี๋ยว แค่นี้ก็ลง YouTube ได้แล้ว